โอ้พี่เต้เต้ครับโจทย์ข้อนี้อินทิเกรตมันดูสั้นมากเลยมันน่ากระจอกมากเลยใช่ไหมพี่ใช่ครับน้องก็คงจะไม่น่าจะมีอะไรมากเราอาจจะลองเริ่มการจัดรูปเล็กๆน้อยๆง่ายๆด้วยการกำหนดออกมาว่าเฮ้ยตอนเนี้ยกูแม่งมี formation a กำลังสองเว้ยมองเก้าเป็นสามกำลังสองกูมี วงเล็บเปิดหนึ่งส่วนสามคูณด้วย root เก้าลบ x กำลังสอง root ปิดส่วนสามกูยก <laughs> ลบห้านี่ออกกันนะ เลขห้าอยู่นี่ กูแม่งก็ยกกำลังสามแล้วก็ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนห้าตรงนี้ตามด้วย root เก้าลบ x กำลังสอง root ปิดส่วนด้วยสามวงเล็บกำลังห้าแล้วก็อย่าลืมว่าน้องต้องบวก c ทุกครั้ง แล้วดูจากโจทย์ตรงนี้มันก็ไม่ได้ค่อยจะยากอะไรเลย วิธีทำมันก็แค่ประมาณนี้เอง ขอบคุณครับ